สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ในวันนี้เราก็จะยังคงอยู่ในหัวข้อเดิมนั่นก็คือโล จากคลิปที่แล้วนะคะ โลแปลว่าเพราะเนาะ เพื่อนๆยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น ใบซาโลซาเด ใบซาโลซาเด กินเพราะหิว เราก็จะแปลจากข้างหลังเนาะมาข้างหน้า กินเพราะหิว หรือเนมกองโลทมินมาซาบู เนมกองโลทมินมาซาบู แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าอะไรนะ ไม่กินข้าวเพราะไม่สบาย ไม่กินข้าวเพราะไม่สบาย เราก็จะแปลจากข้างหลังเช่นเดียวกัน โลในที่นี้ก็เลยแปลว่าเพราะเนาะ บอกเหตุผล ในวันนี้นะคะ โลเนี่ยยังมีการใช้อีกแบบหนึ่งเนาะ ใช้มากด้วย แล้วก็ได้ยินกันบ่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คำถามแรกนะคะ ซาโลกองลา ซาโลกองลา ซาแปลว่า กิน กองแปลว่าดีค่ะ ลาแปลว่าไหม ซาโลกองลา ถ้าเกิดเราแปลตรงตัวกินดีไหมเนี่ย มันจะไม่ได้ความหมายเนาะ เราจะแปลว่าอร่อยไหมกินดีกินอร่อย อร่อยไหม ซาโลกองลา หรือเพื่อนๆเนี่ยจะใช้ถามแบบนี้ก็ได้นะคะ โดยที่ไม่ใช้โล ก็คือซากองลา ซากองลา อร่อยไหม คำตอบนะคะที่เตรียมมาวันเตรียมทั้งบอกเล่าและปฏิเสธเราจะได้ฝึกทั้งสองอย่างเลยเนาะ ถ้าเราอยากจะตอบว่าอร่อย อร่อย เราเลือกตอบได้เลยค่ะ เราจะตอบว่าซาโลกองแด โดยมีการใช้โลเข้ามาก็ได้ ซาโลกองแด หรือซากองแด ซากองแด ก็คือไม่ใส่โล การจะใส่โลหรือไม่ใส่โลนะคะ บางคนเนี่ยเขาชินปากเขาไม่มีโล บางคนเนี่ยเขาใส่โลเพื่อความ smooth หรือเพื่อนๆบางคนจะไม่ใส่โลก็ได้ ซากองแด แปลว่าอร่อย และประโยคปฏิเสธค่ะ เราก็จะพูดว่า ซาโลมะกองบู ซาโลมะกองบู เอาประโยคปฏิเสธวางไว้ข้างหลังโลนั่นเองนะคะ ซาโลมะกองบู ไม่อร่อย หรือไม่ใช้โลก็ได้ เราจะพูดว่า ซามะกองบู ซามะกองบู แปลว่าไม่อร่อย เดี๋ยวเรามาดูคำถามอื่นๆกันอีกนะคะ เพื่อให้เห็นภาพกันมากขึ้นค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ เขาถามว่า เนโลกองลา เนโลกองลา สบายดีไหม เพื่อนๆจะไม่ใช้โล เราก็จะถามแบบนี้ค่ะ เนกองลา เนกองลา สบายดีไหม ถ้าเราอยากจะตอบว่าสบายดี สบายดี เรามักจะได้ยินเขาพูดบ่อยมากๆเลยค่ะ เขาจะใช้โลพูดว่า เนโลกองแด เนโลกองแด หรือไม่ใช้โลก็ได้ ก็จะพูดว่า เนกองแด เนกองแด สบายดี และถ้าเกิดเราไม่สบายค่ะ ไม่สบายเราจะพูดว่า เนโลมะกองบู เนโลมะกองบู และถ้าเราเลือกที่จะไม่ใช้โลค่ะ ก็คือเนมะกองบู เนมะกองบู แปลว่าไม่สบาย ประโยคต่อมาค่ะ ดิเนยาวโลกองลาดิเนยาวโลกองลาดิเนแปลว่าวันนี้ค่ะ ยาวแปลว่าขาย กองลากองแปลว่าดีค่ะ ลาแปลว่าไหม วันนี้ขายดีไหมดิเนยาวโลกองลา หรือเพื่อนๆจะถามโดยไม่มีโลก็ได้ดิเนยาวกองลาดิเนยาวกองลาวันนี้ขายดีไหมคำตอบนะคะขายดีขายดียาวโลกองแดยาวโลกองแดหรือไม่ใช้โลค่ะยาวกองแดยาวกองแดและถ้าเกิดเราอยากจะตอบว่าขายไม่ดีขายไม่ดีเราจะพูดแบบนี้ค่ะยาวโลมากองบูยาวโลมากองบูหรือยาวมากองบูยาวมากองบูเพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ ประโยคต่อมานะคะเยเอเต้าโลยาลาเยเอเต้าโลยาลาเยเอแปลว่าน้ำเย็นเต้านะคะแปลว่าดื่มยะแปลว่าได้ลาแปลว่าไหมยาละแปลว่าได้ไหม เราจะถามว่าเยเอเต้าโลยาลาดื่มน้ำเย็นได้ไหมหรือไม่ใช้โลค่ะเราก็จะพูดว่าเยเอเต้ายาลาเยเอเต้ายาลาดื่มน้ำเย็นได้ไหมคำตอบนะคะเต้าโลยาแดเต้าโลยาแดดื่มได้หรือไม่ใช้โลค่ะเราก็จะพูดว่าเต้ายาแด เต้ายาแดดื่มได้และถ้าดื่มไม่ได้ดื่มไม่ได้เราก็เปลี่ยนเป็นประโยคปฏิเสธด้านหลังค่ะก็คือมยาบูมยาบูก็คือไม่ได้อะไรไม่ได้คะดื่มไม่ได้เอาคำว่าดื่มมาใส่ข้างหน้าค่ะเต้าโลมยาบูเต้าโลมยาบูดื่มไม่ได้หรือเต้ามยาบูเต้ามยาบูเลือกใช้กันได้เลยนะคะ ตัวต่อมาค่ะเองตาตัวโลยาลา เขาถามว่าอะไรนะเองตาตัวโลยาลาเองตาแปลว่าห้องน้ำค่ะตัวแปลว่าไป ยาลาได้ไหมเองตาตัวโลยาลาไปห้องน้ำได้ไหม หรือเราจะถามว่าเองตาตัวยาลา ไปห้องน้ำได้ไหมไม่ใส่โลก็ได้คำตอบนะคะไปได้ไปได้เราก็จะพูดว่าตัวโลยาเดตัวโลยาเดหรือตัวยาเด ตัวยาเดแบบนี้นะคะส่วนคำตอบนะคะไปไม่ได้ไปไม่ได้เราก็จะพูดแบบนี้ค่ะตัวโลมยาบูมยาบูคือไม่ได้เนาะไปคือตัวตัวโลมยาบูไปไม่ได้ หรือเพื่อนๆจะพูดว่าตัวมยาบูตัวมยาบูไปไม่ได้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าหลายๆประโยคที่เมื่อกี้เราเรียนกันมาเนาะเราจะหาคำจำกัดความให้โลกเนี่ยไม่ได้เลยเราจะหาคำแปลเป๊ะๆให้โลกเนี่ยก็ไม่ได้แต่ในวันนี้ที่วันเอามานะคะก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นได้ยินให้ผ่านหูผ่านตานะคะว่าในชีวิตประจำวันนั้นเขามีการพูดกันแบบนี้จริงๆและยังไม่หมดค่ะนอกจากนี้นะคะเขายังใช้โลในเหตุการณ์ต่อมาแบบนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ เรามาดูประโยคคำถามที่มักใช้โลบ่อยมากๆนะคะก็คือจะไปที่ไหนค่ะจะไปที่ไหนเขามักจะพูดว่าแบตัวมะโลแลแบตัวมะโลแลแบจุดๆแลแปลว่าที่ไหนค่ะตัวแปลว่าไป ทั้งประโยคนะคะแบตัวมะโลแลแบตัวมะโลแลจะไปที่ไหนซึ่งการใช้โลในลักษณะแบบนี้นะคะเราไม่สามารถให้คำจำกัดความได้เลยเป๊ะๆนะคะว่าเขาเนี่ยจะแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรวันต้องการให้เพื่อนๆได้เห็นได้ยินบ่อยๆเนาะว่าถ้าเกิดคนเมียนมาเนี่ยเขาจะถามค่ะว่าจะไปที่ไหนเขามักจะพูดประโยคนี้ค่ะแบตัวมะโลแลแบตัวมะโลแลคำตอบนะคะยกตัวอย่างเช่นจะไปออฟฟิศค่ะออฟฟิศก็คือโยงหรือแปลว่าสำนักงานเนาะ โยงตัวมะโล เราอยากจะไปที่ไหนคะเราเอาไว้ข้างหน้าสุดค่ะโยงตัวมะโลหรือใส่บ่าเข้าไปค่ะเพื่อให้สุภาพมากขึ้นโยงตัวมะโลบาโยงตัวมะโลบา จะไปออฟฟิศเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเกิดเราเข้าใจสถานการณ์แบบนี้แล้วเนาะเราก็จะได้รู้ว่าถ้าเกิดการถามแบบนี้เกิดขึ้นในครั้งใดเราจะได้ไม่ต้องตกใจค่ะว่าโลนั้นมีเหตุผลอะไรซึ่งบางทีหาเหตุผลไม่ได้ค่ะแต่เขาใช้กันบ่อยมากๆเดี๋ยวเรามาดูประโยคต่อมากันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นจะไปที่ไหนแบตัวมะโลแลแบตัวมะโลแลแล้วเราอยากจะตอบค่ะว่าจะไปห้องน้ำจะไปห้องน้ำเราก็เอาคำว่าห้องน้ำค่ะไว้ข้างหน้าเอาคำว่าห้องน้ำไว้ข้างหน้า เองตาแปลว่าห้องน้ำค่ะตัวแปลว่าไปเพราะฉะนั้น ไปห้องน้ำจะพูดว่าห้องน้ำไปในภาษาพม่าเนาะก็คือห้องน้ำไป แบบนี้นะคะคำตอบก็คือเองตาตัวมะโลเองตาตัวมะโลจะไปห้องน้ำเขาถามว่ามันโลแลเวลาเราตอบเราก็ตอบว่ามันโลเช่นเดียวกันนะคะเอาสถานที่ไว้ข้างหน้าเอาสถานที่ไว้ข้างหน้าก็คือเองตาเนาะเองตาตัวมะโลหรือใส่บ่าเข้าไปค่ะเพื่อให้สุภาพมากขึ้นเราก็จะพูดว่าเองตาตัวมะโลบาเองตาตัวมะโลบาแบบนี้นะคะ การใช้โลยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ที่ได้ยินบ่อยๆอีกก็จะมีแบบนี้ค่ะ ก็คือยกตัวอย่างเช่น เซตัวมะโลลา เซตัวมะโลลา จะไปตลาดไหม เซแปลว่าตลาดค่ะ ตัวไป ลา ไหม เซตัวมะโลลา จะไปตลาดไหม ฮอเกะ ค่ะ ครับ ฮอเกะ เซตัวมะโล เซตัวมะโล จะไปตลาด เซตัวมะโล จะไปตลาด หรือถ้าเกิดเราไม่ไปค่ะ เราก็จะพูดว่ามาตัวบาบู มาตัวบาบู ไม่ไป มาตัวบาบู แบบนี้นะคะ ประโยคต่อมานะคะอเปลี่ยนตัวมะโลลาอเปลี่ยนตัวมะโลลาอเปลี่ยนแปลว่าข้างนอกค่ะอเปลี่ยนแปลว่าข้างนอก ตัวแปลว่าไป ลาแปลว่าไหม อเปลี่ยนตัวมะโลลา จะไปข้างนอกไหม ဟုတ်တယ်เปลี่ยนบ้างค่ะဟုတ်တယ်ใช่ဟုတ်တယ်ใช่အပြင်သွားမလို့အပြင်သွားမလို့จะไปข้างนอก จะไปข้างนอก หรือถ้าเราอยากจะพูดว่าไม่ไป มาตัวบาบู มาตัวบาบู แปลว่าไม่ไปค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ เอกดอมาโลลา เอกดอมาโลลา เอกแปลว่านอนค่ะ ดอคือสิ่งที่กำลังจะบอกว่าคุณจะทำสิ่งนี้ต่อเนื่องไหมเขาจะถามเราค่ะว่าจะนอนหรือยัง เอกดอมาโลลา ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ်ใช่ ဟုတ်တယ်ใช่ เอกดอมาโล เอกดอมาโล จะนอนแล้ว จะนอนแล้ว ใช้ดอเข้ามานะคะ กำลังจะบอกว่าเราจะทำกริยาตัวนี้ก็คือนอนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เราก็เลยจะพูดว่า เอกดอมาโล เอกดอมาโล หรือถ้าเราอยากจะพูดว่ายังไม่นอน ยังไม่นอน เราก็จะต้องใช้คำว่าเตมาช่วยค่ะ เตที่แปลว่ายังเนาะ เราก็จะพูดว่ามาเอกเตบาบู มาเอกเตบาบู แปลว่ายังไม่นอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะในคลิปนี้ การใช้โล่เนี่ยก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยด้วยตัวมันเอง ถ้าเราเล่นแปลทุกตัวนะคะ ว่าเขามีความหมายอย่างไร เราจะแปลไม่ออกค่ะ และเราก็จะไม่เข้าใจ ในวันนี้นะคะ คลิปนี้นะ ทำให้เราเห็นว่าคนเมียนมานะคะ ใช้โละกันมากๆเลย แล้วเขาใช้แบบไหนนะคะ เราใช้ตามเขาค่ะ ถ้าเราเล่นแปลทุกตัวที่โละนั้นทำหน้าที่นะคะ เราจะแปลแล้วแปลไม่ออกค่ะ แปลแล้วไม่เข้าใจ การใช้โละนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบในวันนี้ที่ใช้บ่อยให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชินหูชินตาเนาะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะคะ ก็จะเป็นความ advance ของโละที่ใช้บ่อยมากๆเลย เดี๋ยววันจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ